กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยค่ะวันนี้ก็อยู่ผมเองนะคะ JKCB Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ผมในในเกม Among Us นั่นเองครับวันนี้ก็จะมาสอนเป็น CREMATE แต่ลงท่อได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือไม่สามารถทำในโหมดออนไลน์ได้นะครับผมสามารถทำได้แค่ใน free play นะ วันนี้จะมาสอนกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมให้เรามาทำเป็น im เป็น B Imposter นะครับผมแล้วก็ ตัดอะไรก็ได้นะครับผมที่มีเวลานะห้ามไปตัดไฟกับวันนี้นะ ผมจะตัด reactor นะเสร็จปั๊บผมก็ลงมาแบบนึง แล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็ฆ่าแม่งเลยนะครับฆ่าไปก่อน แล้วก็ลงท่อไปครับผม แล้วก็ เรียกว่ายังไง รอ รอเวลาหมดนะครับผม รอแต่เล่นรอก็ได้นะครับผม แต่ต้องรอเวลาหมดนะ นี่ครับเหลือสี่วิแล้วสามสองหนึ่งปุ้ง หน้าจอครับก็จะขึ้นแบบนี้นะเสร็จปั๊บนี่นี่ครับผม นี่แล้วก็จะเดินล่องหนนะครับ แล้วก็ กลับกลับมาเป็น CREMATE นะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็จะลงท่อได้เลยนะครับ ผม นี่อย่างเฟี้ยวนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เป็นบล็อก CREMATE ลงท่อได้นะครับ ผมก็ทำ อืมทำภารกิจอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ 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 นี่เลยนะครับ อย่างเฟี้ยวนี่อย่างเฟี้ยว แต่ข้อเสียคือมันทำได้แค่ในโหมด free play แบบ เราเราอาจจะทำตอน เช่นถ้าเราไม่มีเน็ตเราก็สามารถทำแบบนี้แบบแก้เหงาไปก่อน นะครับผม แต่แต่ถ้าวิธีแก้หลุดออกจากบั๊กนี้นะครับ ก็คือให้เรามาที่นี้นะครับผมแล้วก็ปรับเป็น B เป็น imposter แล้วก็แล้วก็ลงท่อนะครับ กดกดปุ่มลงท่อนะครับผมแล้วก็จะขึ้นท่อมานะ แค่นี้เองนะครับไม่หรือไม่ก็กดปุ่ม emergency meeting emergency meeting นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JKCB ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายตัดไฟแม่งเลยเฮีย